สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับวันนี้มาจัดส่งของให้ลูกค้านะครับ อันนี้จะส่งไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดมุกดาหารก็รอรับสินค้าที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับ ใช้บริการกันมา สองสาม รอบบริการแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยู่ในโซนภาคอีสานนะครับก็ลองทักมาสอบถามกันได้ว่าสินค้าเป็นยังไงแบบไหนใช้แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม ฝุ่นเยอะพื้นเป็นคราบสีขาวๆจะแก้ปัญหา ได้จริงไหมก็ลองทักมาสอบถามกันดูนะครับนะครับ Tiger Mop มหัศจรรย์เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับอาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นและก็คราบที่อยู่บนพื้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝุ่นและคราบที่อยู่บนพื้นก็ทักมาสอบถามกันดูก่อนนะครับ ยังไงก็จะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ลูกค้าที่มุกดาหารรอรับอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับจาก Tiger Mop มหัศจรรย์ครับ